สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข่าวคราวของ กองทัพนะครับ ทหารที่ทำ ไอ โอ ที่ทำ Information Operations ที่เรียกว่า ไอ โอ ปฏิบัติการข่าวสาร ในการที่ Twitter เขาปิดบัญชี ของกองทัพไทยถึง เก้าร้อยยี่สิบหก บัญชี ประเทศไทยมากที่สุดนะครับ เก้าร้อยยี่สิบหก บัญชี ทางประเทศคิวบา ห้าร้อยยี่สิบหก อิหร่าน หนึ่งร้อยสี่ ซาอุดิอาระเบีย สามสิบสาม และรัสเซีย ห้า Twitter ปิดบัญชี เพราะบัญชีนั้นเป็นบัญชีที่ไปคุกคาม ไปเชียร์ฝ่ายรัฐบาลไปคุกคามนักการเมืองฝ่ายตรงกันข้าม เป็นกระบวนการที่เข้าไปแทรกแซงติดตามการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนละเมิดรัฐธรรมนูญครับ เป็นปัญหาว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปัจจุบันจะรับผิดชอบยังไง นายกรัฐมนตรีครับ เป็นควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย ฝ่ายการเมืองกลาโหมจะว่ายังไง เห็นเงียบเลย เห็นแต่บ่นปรามข่มขู่นักศึกษาจะชุมนุมวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ได้มาเปิดปากหรือไม่ไม่ได้มาแถลงโดยในนามของนักการเมืองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดี๋ยวนี้ครับมีการประกวดนะ ประกวด ใน Army Cyber Contest Army Cyber Contest ครับ ทีมนักรบ Cyber นะฮะจากทบ ทหารเรือทหารอากาศและบก.ทัพไทย ในการประกวด Army Cyber Contest ได้ทีม Echo จากกรมสื่อสารทัพทัพบกได้ที่หนึ่ง สื่อสารทหารบก สื่อสารทหาร สื่อสารทหารอากาศ สื่อสารทหารเรือ และสื่อสารของกองทัพไทย สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่านักรบ Cyber ได้รับเงินภาษีอากรจ่ายเงินเดือน มาทำการแทรกแซง ติดตามการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชน ครับ ถึงเวลาหรือยังที่จะปฏิรูปกองทัพอย่างแท้จริง พระอภิรัตโนหรือพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ตอนเข้ารับตำแหน่งเป็นผบ.ทบ.จะปฏิรูปกองทัพ จะปฏิรูปกองทัพบกหายจ้อยเลยครับ จนเกษียณอายุราชการและก็ไปบวชแล้ว ไม่มีใครมาปฏิรูปกองทัพได้กองทัพเป็นตัวถ่วงในการพัฒนาประเทศทราบไว้ด้วย ไม่ทำหน้าที่ที่ตนเองมีหน้าที่ รบ ผมไม่เคยปรากฏว่ารบอะไรที่ประสบชัยชนะ ให้ประชาชนปรีดาปราโมทย์เลย แต่ไปแทรกแซงไปอยู่ในองค์กรต่างๆโดยเฉพาะกอรมนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเนี่ยตัวดีครับตัวแทรกแซงตัวติดตามใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไรอย่างไรกูต้องรู้เรื่องหมดคือทหารคือ Cyber นี่แหละครับ ขายหน้าเขาไหมวันนี้ผมพูดเป็นวันที่สองครับประเทศไทยขายหน้าเขาที่สุดสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนที่จะใช้เครื่องมือสื่อสารไม่ว่าจะเป็น อินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะใช้ในเรื่อง Twitter Facebook อินสตาแกรม TikTok อะไรตัวน้องนี้ครับมีคนคอยติดตามอยู่ตลอดโดยเฉพาะรัฐมนตรีดิจิตอลครับพุทธิพงษ์ปุณณกันต์นี่ได้ดิบได้ดีมาจากการเป่านกหวีดไม่ให้เอาเรื่องเอาราวเหลือเกิน ปากอย่างโน้นปากอย่างนี้ทำไมทวิตเตอร์ไม่เคารพกฎหมายไทยเพราะทวิตเตอร์เขาเป็นสากลครับเขาเป็น เป็นเครื่องมือของพี่น้องประชาชนชาวทั่วโลกเลยไม่ได้เป็นขี้ข้าของรัฐบาลที่เป่านกหวีด รัฐมนตรีทุกคนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเป่านกหวีดทั้งนั้นแหละครับใช่หรือเปล่าพุทธิพงษ์ใช่หรือเปล่ารัฐมนตรีศึกษาซึ่งเด็กกำลังไล่อยู่ทุกวันเนี้ยคุณเป่านกหวีดคุณมาโดยทางที่ไม่ชอบไงขับไล่รัฐบาลของยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป่านกหวีดไล่เขาแล้วก็มาเป็นและมาจำกัดสิทธิเสรีภาพคนเห็นต่างก็ เคลื่อนไหวมีอะไรเขาจะต้องติดตามตลอดอย่างนี้หรือเขาถึงจะชุมนุมกันไง ชุมนุมกันวันที่สิบสี่ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสามเที่ยวนี้ไม่ต้องมาสกัดกั้นหรอกครับ ชุมนุมเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย ประชาธิปไตยในเมืองไทยเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมายังไม่ปรากฏเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเขาต้องการให้จบที่รุ่นเราครับในขณะที่ชุมนุมนั้น จะมีการอ่านบทกลอนของคุณวิสาคันทัพซึ่งเดี๋ยวนี้ตัวท่านเองก็หลบลี้หนีภัยเผด็จการตั้งแต่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาทำรัฐประหารคุณวิสาคันทัพและคุณประจิตอักษรณรงค์ก็ละเหเร่ร่อนไปอยู่ต่างประเทศไม่ยอมรับอำนาจรัฐอำนาจเถื่อนอำนาจโจรของพวกคุณครับ คนชุมนุมวันที่สิบสี่ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสามจะอ่านบทกลอนที่เป็นอมตะของคุณวิสาคันทัพครับ ไม่มีอำนาจใดในโลกล่า ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศน่าเทิดทูนประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ครับ ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดินครับเป็นบทกลอนที่เป็นอมตะของคุณวิสาคันทัพครับ นี่คือความเรียกร้องต้องการของพี่น้องประชาชน ทัพบกต้องออกมาเปิดเผยอย่ามาเล่นมาชี้แจงยังไงเขาก็ไม่เชื่อแล้วครับระหว่างทัพบกทหารไทยกับทวิตเตอร์ใครเชื่อใครผมเชื่อทวิตเตอร์ครับเพราะทวิตเตอร์ไม่ใช่องค์กรที่คุณบังคับบัญชาซ้ายหันขวาหันได้ผมเชื่อทวิตเตอร์ เลิกคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนซะครับ หันหน้าปองหันหน้าให้ประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเปลี่ยนแปลงแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยสวหลายคนนะครับจะฟังการชุมนุมแต่การตัดสินใจไม่สามารถมาบีบได้สวถอยไปได้แล้วครับคุณมีอำนาจโดยทางพิเศษโดยทางรัฐโดยการแต่งตั้งมาบางคนเก้าปีครับไม่ทำมาหากินอะไรเลยถอยออกไปให้ประชาชนเขาเป็นเจ้าของประเทศอยากเป็นสวอยากเป็นสสไปลงเลือกตั้งสิ ไม่ได้มันไม่อายเขาเลยครับรับเงินเดือนเขาด่าอยู่ทุกวัน <laughs> ด่าอยู่ทุกวันด่าอยู่ทุกวันสวมันโคตรหน้าหนาเลยครับนี่แหละประชาชนนักเรียนนักศึกษาเขาถึงจะมาออกมาเรียกร้องครับวันนี้กองทัพ Cyber ต้องสลายรัฐมนตรีกลาโหมหายหัวไปไหนออกมาแถลงเรื่องกองทัพ Cyber ของพวกคุณที่คุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ